ผู้ชายคนนี้นะครับคือคนที่เรียนไม่จบมหาวิทยาลัยต้องลาออกไปสมัครเป็นทหารเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ ก่อนที่จะล้มลุกคลุกคลานและปิ๊งไอเดียธุรกิจกลายเป็นมหาเศรษฐีที่มีเงินกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท ธุรกิจของเขาคืออะไรเส้นทางชีวิตกว่าที่เขาจะมีวันนี้ได้เขาผ่านอะไรมาบ้าง ทั้งหมดนี้วันนี้ผม NopPongsatorn จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะผมเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆไม่ควรจะถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบครับ ผู้ชายคนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับคือคนที่มีชื่อว่าเชลดอน อเดลสันเกิดที่เมืองบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครอบครัวของคุณเชลดอนนั้นไม่ได้ร่ำรวยมาจากไหนนะครับคุณพ่อเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่ซึ่งคุณเชลดอนเองนะครับก็ต้องทำงานตั้งแต่เด็กๆเลยครับโดยที่งานของคุณเชลดอนตอนเด็กๆเนี่ยก็คือการวิ่งส่งหนังสือพิมพ์เรียนจบชั้นมัธยมนะครับคุณเชลดอนสมัครเข้ามหาวิทยาลัยได้ครับโดยไปเรียนสาขา Finance แต่ว่าเรียนได้แค่สองปีก็ต้องลาออกมาเพื่อที่จะออกมาหาเงินครับตอนนั้นคุณเชลดอนตัดสินใจสมัครไปเป็นทหารเพราะว่าหน้าที่การงานแล้วก็รายได้เนี่ยมั่นคงหลังจากที่เก็บเงินมาได้นะครับจากการทำงานประจำเขาก็ได้เริ่มธุรกิจของตัวเองครั้งแรกนั่นคือธุรกิจการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ก็คือการเป็นตัวแทนนะครับเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินนี่แหละดูเหมือนจะไปได้ดีนะครับเขาก็เลยเอาเงินทุนนี้ไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆครับที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแต่ว่าสุดท้ายครับพอทำหลายขาก็เหมือนจะไม่ได้ทำได้ดีสักอย่างที่ลงทุนไปนะครับก็เจ๊งไม่ได้กำไรกลับมาพอเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้คุณเชลดอนก็เลยคิดว่าตอนนี้งานอะไรก็ถ้าได้เงินทำหมดก็เลยเป็นที่มาครับที่เขาเนี่ยจับพลัดจับผลูนะครับแล้วก็ได้ไปเดินงานที่เป็นมหกรรมนะครับเกี่ยวกับการขายบ้านแล้วก็คอนโดซึ่งในงานนั้นก็มีคนเดินเยอะแยะเลยนะครับแต่ที่เยอะกว่าคนเนี่ยก็คือคนที่มาออกบูธนั่นแหละถามว่าทำไมบริษัทอสังหาเหล่านี้ต้องมาออกบูธด้วยก็เพราะว่าบริษัทอสังหาสร้างบ้านสร้างคอนโดมาก็เยอะแยะหลายหลังแต่จะทำยังไงล่ะให้ขายออกได้มากที่สุดก็ต้องเอาตัวเองมาอยู่ในบูธงานแบบนี้ถูกไหมครับเพื่อให้คนเนี่ยที่เดินผ่านไปผ่านมาในงานก็ได้มาสนใจแล้วก็ซื้อบ้านหรือว่าคอนโดคุณเชลดอนเห็นอย่างนั้นครับก็เลยปิ๊งไอเดียว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีอยู่ธุรกิจหนึ่งที่น่าจะกำลังมาแรงในอนาคตนั่นก็คือคอมพิวเตอร์ซึ่งณเวลานั้นเองก็ยังไม่ค่อยจะมีงานที่ไปรวบรวมผู้ผลิตคอมพิวเตอร์มาจัดเป็นงานนิทรรศการแบบนี้เลยนะเผื่อว่าจะมีไม่ว่าจะเป็นคนที่มาซื้อคอมพิวเตอร์หรือว่าตัวแทนขายที่เดินทางมาจากทั่วประเทศแบบนี้งานนี้ก็น่าจะดึงดูดคนแล้วก็ทำให้เขาได้เงินมาอย่างเป็นกอบเป็นกำก็ปรากฏว่าคุณเชลดอนคิดถูกครับเขาจัดงานที่มีชื่อว่า Computer Dealer Expo ขึ้นมาแต่ว่าคำถามก็คือจะจัดงานแบบนี้เนี่ยควรจะไปจัดที่ไหนดีล่ะพอเฟ้นหาทั้งประเทศแล้วนะครับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไปจัดอยู่ที่ลาสเวกัสซึ่งเป็นเมืองที่มีโรงแรมเยอะถ้าสมมุติจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผู้ที่มาร่วมงานก็จะสามารถเดินทางมาจากต่างเมืองต่างประเทศแล้วก็มาที่งานอีเวนต์ของเขาได้ซึ่งในตอนนั้นเองครับเขาก็ได้เช่าห้องของโรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งในลาสเวกัสนั่นก็คือ เอ็ม จี เอ็ม Grand Hotel ซึ่งปรากฏว่างานนั้นค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆอย่าง Apple หรือ Microsoft เนี่ยก็ต่างแห่กันมาออกงานเพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้ซื้อคอมพิวเตอร์ของตัวเองไปกระจายสินค้าไปขายตามเมืองต่างๆซึ่งงานนี้ก็ยังจัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับภายหลังเนี่ยเรารู้จักชื่องานนี้ในชื่อ Comdex ซึ่งก็ย่อมาจาก Computer Dealer Expo ซึ่งพอเขามีเงินเยอะขึ้นจากการจัดงานนี้ครับเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ หาที่ดินหรือว่าหาซื้อโรงแรมแล้วก็เอามาเป็นพื้นที่จัดงานของตัวเองไปเลยล่ะก็นอกจากจะได้กำไรจากการจัดงานแล้วก็ยังได้กำไรจากโรงแรมด้วยเขาก็เลยเอาเงินที่มีเนี่ยครับไปซื้อโรงแรมแห่งหนึ่งในลาสเวกัสที่มีชื่อว่าแซนคาสิโนซึ่งก็เป็นเงินกว่า สามพัน ล้านบาทนะครับซึ่งในเวลาที่เขาทำธุรกรรมนี้นะครับไม่มีใครรู้เลยว่านี่คือเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลจากจุดเริ่มต้นไอเดียเล็กๆที่จะมีแค่โรงแรมมาเพื่อจัดงานเอ็กซ์โปแล้วตอนนั้นครับเขาได้ไปฮันนีมูนกับภรรยาของเขาที่เพิ่งแต่งงานกันที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีแล้วเขาก็รู้สึกหลงไหลในวัฒนธรรมแล้วก็บรรยากาศในอิตาลีตรงนั้นมากๆเขาก็เลยปิ๊งไอเดียครับว่าจริงๆบรรยากาศที่ดีขนาดนี้เนี่ยถ้าเราเอามาพัฒนาเป็นโรงแรมของเราให้มีบรรยากาศเหมือนกับการไปท่องเที่ยวอยู่ที่เวนิสมีท้องฟ้าสว่างตลอดเวลาแบบนี้ก็น่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยให้มาที่โรงแรมของเราเป็นจำนวนไม่น้อยซึ่งคราวนี้แหละครับเขาเลยตัดสินใจ all in กับธุรกิจนี้ก็คือเลิกทำทุกอย่างแล้วมาทำธุรกิจนี้ธุรกิจเดียวโดยที่เขาขายธุรกิจหลักของเขาที่เป็นคนจัดงาน Expo เนี่ยให้กับบริษัทอื่นไปเลยนะครับซึ่งก็ปิดดีลกันไปได้ที่แปดร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบจะ สามหมื่น ล้านบาทเอาเงินที่ได้ไปทำอะไรครับไปลงทุนทำโรงแรมใหม่ของตัวเองกลายเป็นโรงแรมคาสิโนที่มีชื่อว่า The Venetian Las Vegas ซึ่งก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จมากๆครับ The Venetian Las Vegas สามารถดึงดูดคนที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็นักพนันจากทั่วโลกให้เข้าไปด้วยความสวยงามของสถาปัตยกรรมที่ตกแต่งคาสิโนแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนมีมาก่อนแล้วเขาก็ได้ใช้ความสำเร็จนี้นะครับต่อยอดธุรกิจตัวเองขึ้นไปอีกโดยการทำซ้ำครับนั่นก็คือไปเปิดนะครับที่อื่นๆเช่น The Venetian Macau แล้วหลายคนที่เคยไปสิงคโปร์ก็จะรู้สึกว่าคุ้นๆกับชื่อคำว่าบริษัทแซนของเขาก็คือแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดในประเทศสิงคโปร์อย่างโรงแรม Marina Bay Sands ก็เป็นผลงานของบริษัทเขาเหมือนกันซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับส่งผลให้เขาต่อยอดธุรกิจจนเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กในปี สองพันสี่ ครับและบริษัทเขาก็เติบโตขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆขยายโรงแรมไปอีกหลายแห่งในโลกรวมทั้งประกาศว่าสนใจที่จะเข้ามาทำธุรกิจในกรุงเทพมหานครที่กำลังเป็นข่าวกันอยู่ตอนนี้นี่แหละครับงั้นเราตัดภาพกันมาดูบ้างว่าความสำเร็จของบริษัทแซนลาสเวกัสเนี่ยประสบความสำเร็จขนาดไหนในปัจจุบันนี้นะครับมูลค่าของบริษัทแซนลาสเวกัสเนี่ยสูงถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทส่วนคุณเชลดอนอเดลสันเองก็มีทรัพย์สินสุทธินะครับ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทและนี่คือเรื่องราวของซีรีส์มหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จระดับโลกว่าเขามีเส้นทางชีวิตยังไงทำธุรกิจอะไรบ้างใครที่อยากฟังเรื่องราวของมหาเศรษฐีคนอื่นๆนะครับในช่องผมตอนนี้ลงไปหลายคนแล้วอย่าลืมตามกลับไปฟังกันได้และเหมือนเดิมนะครับอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอยากให้แชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังอย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆและคุณจะได้ไม่พลาดซีรีส์ที่ผมจะมาวิเคราะห์และเล่าให้ฟังว่ามหาเศรษฐีแต่ละคนทำธุรกิจและผ่านอะไรมาบ้างก่อนแยกย้ายกันไปวันนี้ครับผมมีคำถามลองทิ้งท้ายมาให้คุณคิดว่าถ้าประเทศไทยอนุญาตให้มีการทำคาสิโนได้จริงๆคุณคิดว่าบริษัทอะไรจะได้สิทธิ์นั้นไป